สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า กันแล้วนะครับพี่ๆก็ขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมห่างหายจากทางช่องไปหลายวันนะครับพอดีเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับผมไปเช่าพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมนะครับผมพระบ้านนะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่เพิ่งผ่านเข้ามารับชมนะครับผมเป็นผู้รับชมทางช่องเอ่อเคยรับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมพี่ๆจะได้เห็นเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอเช่าบูชากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมท่านใดสะดวกติดต่อในช่องทางไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนั่นเองนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องหมายเลขไหนนะครับแล้วก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้ได้เลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่านะครับสนใจเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเหมือนทุกๆ อี พี อย่างแน่นอนนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆเช่าบูชาไปกันอย่างแน่นอนนะครับผมและวันนี้นะครับผมขอโทษที่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ห่างหายไปหลากหลายวันนะครับวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผมนำพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆนะครับผมมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกเช่าหาเลือกบูชากันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายการนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราไปเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพิมพ์เป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมเนื้อก้นครกนะครับนี่นะครับผมมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมปู่โต๊ะนะครับผมเป็นพิมพ์ ปลดหนี้นะครับผมเนื้อก้นครกนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมนิ้วมือคมชัดเลยนะครับ ลายผิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมีฝังตะกรุดด้วยนะครับ ราคาแบ่งปันหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่หนึ่งนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเก็บองค์พระสักครู่นะครับท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมรายการใดก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมหมายเลขสองนี้ก็จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อผงคลุกลักนะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถาม เข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับ เพื่อให้พี่ๆนะครับผมได้พิจารณาได้ดูได้ชมนะครับผมว่าชอบองค์ไหนนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่สองนะครับผมราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับถ้าได้สนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับอันนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระผงของขวัญหมายเลขสามนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผมหมายเลขที่สามนี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมทุกองค์นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสี่นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันได้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับผมหมายเลขสี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับ ที่ระลึกนะครับผมในการสร้างในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันชัดๆเลยนะครับ อยากให้พี่ๆนะครับผมได้เช่าองค์พระที่ถูกใจกันไปนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้หมายเลขสี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมฉลองอายุมงคลหกสิบสี่ปีนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับผมบ้านวัดบ้านธาตุประทับนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปีพศสองพั ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผมนี่นะครับมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่ห้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับผมมีรอยจานเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อโค้ดเก้ารอบด้านบนนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเนื้อชนวนมวลสารหรือเปล่านะครับผมเนี่ยนะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับหมายเลขที่ห้านะครับผมนี่นะครับฉลองอายุมงคลหกสิบสี่ปีนะครับผมวัดบ้านธาตุประทับนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมสวยสดงดสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับรายการนี้เป็นหมายเลขห้านะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมหมายเลขหกนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้านะครับผมของหลวงปู่มหาศิลานะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญลงยาเขียวนะครับผมสีเขียวเหนียวซับนะครับผมชื่อรุ่นดีนะครับผมยิ่งมียิ่งรวยนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับอันนี้ผมได้มาแบบนี้แล้วนะครับพี่ๆเป็นได้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทนะครับอันนี้อาจจะมีฝุ่นอะไรติดอยู่ตรงเหรียญด้วยนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเดิมแกได้มาแล้วแกก็เก็บไว้เลยนะครับผมนี่นะครับผมไม่มีการเอาออกมาส่องหรือว่ามีอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับผมเป็นรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมตัวนี้จะเป็นต่อโค้ดรอเรือรอลิงนะครับทองเงินรวยเฮงนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมเป็นโค้ดเปิ้ลด้วยนะครับยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมธรรมอุทยานปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมรายการที่เจ็ดนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับผมนี่นะครับวัดบ้านจานนะครับผมจังหวัดศรีสะเกษนะครับพศพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับผมพร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะครับผมเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนอายุหนึ่งร้อยหกปีนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่เจ็ดนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมพระไม่ผ่านการล้างใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมอายุหนึ่งร้อยหกปีนะครับผมปีพศสอง พันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ นี่นะครับผมดูผิวนะสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับสะท้อนกระแสงไฟสวยมากนะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขแปดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่แปดนี่จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นประเภทเบญจภาคีนะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับผมเป็นหมายอ่าเป็นรายการที่ยี่สิบสองก็คือหมายเลขตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันด้วยนะครับขออนุญาตลงกล้ององค์พระให้ดูกันก่อนนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับพระผงสุพรรณหมายเลขที่แปดใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ สำหรับพระผงสุพรรณนะครับผมเป็นกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมหรือว่าได้รับใบประกาศนียบัตรนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับผมออกมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นนะครับผมใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระผงสุพรรณกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเป็นประเภทเบญจภาคีนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับผมเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขเก้านะครับผมอันนี้จะเป็นเจ้าสัวสองนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับถ้าผมจำพศไม่ผิดน่าจะเป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับผมไม่เกินนี้นะครับนี่นะครับผมรุ่นสองนะครับผมออกที่วัดกลางบางแก้วนะครับผมนี่นะครับถ้ารุ่นแรกน่าจะเป็นปีพศสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับนี่นะครับผมท่านใด เก็บสะสมไม่ทันนะครับผมมีรุ่นสองให้เก็บกันนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลงกล้องให้ดูกันเลยนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่เก้านะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเนี่ยนะครับดูผิวกันนะครับผม สวยๆเดิมๆต่อโค้ดตรงด้านล่างนี้นะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับลองดูผิวกันนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลังเต่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเกสรนะครับผมพระปิดตาหลังเต่าหลวงปู่โต๊ะ จะเป็นพิมพ์ที่ทำคล้ายกับพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ องค์นี้จะหายากนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นปิดตาหลังเต่านะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเกสรนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมปิดตาหลังเต่านะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับวัดประดูฉิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆครับผมจะเป็นหลังยันตรีนะครับผม นี่นะครับมีมาแบ่งปันให้พี่ๆสององค์สองเนื้อนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ องค์ถัดมานะครับผมก็จะเป็นปิดตาหลังเต่าเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันเท่ากันเลยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันดูกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับฝังตะกรุดนะครับผม ผิวสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมเห็นนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่นะครับผมหรือว่าพระปิดตายานวิลาสนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ถ้าได้สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงเล็กเลยนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆองค์นี้ครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสี่นะครับหมายเลขที่สิบสี่นี่จะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับที่ตัดสีโรปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับผมมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่สีเหลืองนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่สิบสี่องค์นี้นะครับผมเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่หมุนองค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ท่านใดติดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับผมผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับเชิญพี่ๆดูเชิญพี่ๆชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมพศสองห้าสี่สามนะครับเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตขยับกล้องสักครู่นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับผมเป็นรุ่นสองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ จอบพ่อไปรุ่นสองนะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ อ๋อนี่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อไปรุ่นสองนั่นเองนะครับผมเหรียญหล่อโบราณนะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับ ที่ระลึกนะครับผมในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ เป็นรุ่นที่สองนะครับผมที่จัดสร้างนะครับผมณวัดกำแพงนะครับ นี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นปิดตานะครับผมอันนี้เป็นปู่เอี่ยมนะครับผมวัดสะพานสูงนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมปิดตาปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ผิวเดิมๆนะครับผม เช่ารายการไหนไปก็ได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมอันนี้จะเป็นพระนะครับผม ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับผม นี่นะครับองค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ แปดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผิวเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ ปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพลีนะครับผม ราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นพิมพ์ปิดตามหาเสน่ห์เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ องค์นี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับผม ถ้าหากผมไปว่าอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะพยายามลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอย่างครบทุกมุมเลยนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม รายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับผสมเกศานะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ นี่นะครับอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับผมพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับรายการหมายเลขที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผมพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงรูปเหมือนนะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวัดป่าหนองลมนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับผมหลังยันนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมรายการไหนหรือว่าหลากหลายรายการนะครับทักมาพูดคุยกับผมก่อนได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมก็จะเป็น พระพรหมปัญโยนะครับผมรูปหล่อนะครับผมหลวงปู่ดูนะครับปฏิบัติธรรมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับวัดสาแกปีพศนะครับผมสองพันห้าร้อยอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับผมขอลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับนี่นะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับแล้วก็มีแป้งเจิมนะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ผ่านเข้ามารับชมนะครับนี่นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่ดูนะครับผมองค์นี้นะครับ หลวงปู่ดูปฏิบัติธรรมนะครับพี่ๆพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ วัดสระแกนะครับนี่นะครับแล้วก็ต่อโคนด้านหลังนะครับพศนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้ครับ ท่านใดดูแล้วชอบและถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นยันนะครับผมเป็นรอยเจิมนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเห็นไหมครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ เป็นเสมาแปดรอบนั่นเองนะครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแปดร้อยบาทนะครับพี่ๆแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมตอกโค้ดตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับที่ระลึกนะครับผมในการฉลองอายุครบแปดรอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับหรือว่าหลวงปู่ทิมวัดทหารไร่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับผมเป็นปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้ครับ สวยๆเดิมๆครับผม แปดร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาปลดหนี้เนื้อผงเกสรนะครับผมเป็นพิมพ์หลังยันนะนะครับผมเลยครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเห็นครับฝังตะกรุดนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับ ปิดตาเนื้อผงเกสรหลังยันนะนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสามนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามอันนี้จะเป็นปิดตาพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับ เป็นฝั่งตะกรุดคู่นะครับผมเงินทองนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับ พิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผม เป็นปิดตาฝั่งตะกรุดเงินทองนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมครับอักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันหมายเลขนี้นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมอันนี้ผมเป็นรายการที่ผมได้มาแค่ชิ้นเดียวเลยนะครับก็คือเป็นตะกรุดนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเห็นไหมครับตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการหมายเลขที่ยี่สิบสี่อันนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ท่านใดนะครับผมดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ ต่อโค้ดอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับ เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่ยี่สิบห้าองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมพระสังวราวิมลเถรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเก่าๆเดิมๆเลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ด้านหลังจะมีฝังตะกรุดทองนะครับผมหนึ่งดอกนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่องค์นี้นะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบห้าองค์นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตาพังพการนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตาพังพการนะครับ นี่นะครับผม เหรียญเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเจ้าของเดิม ท่านแค่นะครับผมเอาไปเลี่ยมเก็บผิวไว้เฉยๆนะครับผมองค์พระนี่สวยมากนะครับ เป็นพระปิดตาพังพการนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น องค์พ่อจตุคามนะครับผมรามเทพนะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับนี่นี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม วัดโคสิตารามนะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ผิวเดิมๆนะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆนะครับพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมในที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่านะครับเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมหรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้นะครับผมในการเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ มาก็ได้นะครับถ้าได้เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็อย่าลืมส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าพิมพ์ข้อความ มากันด้วยนะครับผมไม่อย่างนั้นผมไม่เห็นข้อความของพี่ๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับผมท่านใดชมแล้วชอบและถูกใจนะครับผมอย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ